ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
ก็แท่นแท่นแท่นตัวนี้เนี่ย คือลุงเนี่ยเทิร์นเอาของนกมานะครับเมื่อกี้นี้
สวัสดีทุกคนในเพจ Facebook แล้วก็
ของของอันนี้มันรู้สึกว่ามันจะแคบไปเนาะ
YouTube ด้วยนะครับ
ก็เลยเพิ่มเงินเอาของนกมานะครับ เพิ่มเงินไปอ่า
ลง
สี่ร้อยบาทนะครับ แล้วลุงสี่ร้อยเนาะ อ่า สี่ร้อยครับ
อืม
แท่นนกมานะคะ
เอาแท่นนกมา
ลุงบอกเชื่อใจกว่า
นะครับ
ไม่ช้านี้เดี๋ยวได้เห็น
ของพี่เอแน่นอนพี่เอมาแน่นอน
เอ เปิดตัวแน่นอน
ยำเทือกลุยลม ลุยกันให้กระจาย
ข้างนึงอยู่ทางไหนวะเนี่ย
แน่นอนนะครับของผมมาต้นอาทิตย์หน้านะครับอันนี้ของลุงนะครับผม ของลุงอ่า อ่าลุงเลิศนะครับที่ยำนาอยู่กับอ่าพ่อตาพิสันนะครับตัวนี้
นี่นะคะเจ้าของนะคะ
อ่าเจ้าของนี่เจ้าของสุดหล่อนะครับนี่นี่นี่เลยนะครับลงชุดนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ ราคาเต็มเลยอะ
เท
ราคาเครื่องแปดหมื่นกว่าไงรวมรวมล้อยางด้วยเหรอลุง อ๋อลงล้อยางด้วยนะครับนี่ ก็แล้วก็
ต้องต้อง ส่งเขาอีกสี่หมื่นสองพันห้าร้อยเท่าไหร่
อ๋อนี่อันนี้ดาวขึ้นราคาใช่ไหมอ๋อดาวขึ้นราคามานะครับ ก็พร้อมเครื่องอ่ายันมางานงานงานไทยงานไทยหรืองานอินโดนะลุงหรือมิเก้า งานไทยเนาะ งานไทยนะครับเครื่องอินโดงานไทย ตัวนี้ก็จะเป็น
ใครอยู่ทางนี้หรือเปล่านะ
ตัว
ตรงนี้ก็อยู่ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย
อ่า มุยเล้งตัวล่าสุดของโรงงานเลยนะครับผมระบบเกียร์ก็ อ่านี่นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์ไม่มีเกียร์สามนะครับผม มีเกียร์ถอยเกียร์ว่างแล้วก็ เกียร์สองเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่า
มันโทรไปบอกแม่ได้กินให้ไปตีเปล่า
อ่าแท่นตัวนี้นะครับ
ไปทางบนที่
เพราะว่าทางลุงแกได้ ซื้อ ของนกมานะครับ
เมียพาเด็กน้อยไปเล่นกองสายยางกันเด้อ
อืม พร้อมล้อยาง
อะไรนะ
ดาวไปครึ่งหนึ่งนะครับผม
สายน้ำหยดกอง
ตัวนี้ที่ร้านอิทธิชัยขายอยู่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมอยากเห็นของผมแย่แล้วรอส่งที่ร้านวุฒินะครับ
อยู่ข้างในไม่ใช่หรือวะ สำคัญ
เลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
รถ เนี่ยหนึ่งจุดเก้านะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหเป็นตัวที่กินเครื่องกินโครงได้เสด็จเลยนะ
ฮัลโหลแม่
นี่นะครับ
ไปปิดวาล์วน้ำ
ติด ติดวาล์วขึ้นข้างบน
นี่นะครับเป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็น แอล
อืม
อ๋อ เป็นยันมา งาน
สยม
เอาแกะลืมอีกแกะงานไทย มันเป็นความจำอะไรขนาดนี้เนาะระดับเทพจริงๆ
ผลิตในประเทศ
ไหน
ไทย
ผลิตเออนี่เขาก็มีอยู่ในตาผมเนี่ย ผลิตในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวรอมาดูแกะกล่องกันเลยนะครับผม
ติดตัวก๊อกล่างติดวาล์วใหญ่อะขึ้นข้างบน
เขาให้ไม่ไม่ได้
ผม
อ่ะพี่เอ
ให้คู่มันมาเลยแต่นี้ก็ได้
แงะมาเห็นพอดีนะครับกบบกโอ้โห
นี่แหละ
ของจริงหรือเปล่าเนี่ย ของจริงเหรออ๋อ
เอาเนื้อไปกินแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เป่าลมไว้
ลุงบอกว่าเนื้อไปกินแล้วก็เป่าลมสำลียัดตูดเลยนะ <laughs> โอ้ยดี
สำลี
ดูดูวิธีเขาเอาเนื้อออก
เลย เออ
เอาที่เอาที่เอาที่
เน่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 
ไม่เอาที่เอาที่
เน่เน่เน่
สำลี
เขาออก
เออ
ยัดตูด
ทั้งปากนะ
เอาเนื้อออกทางปากอืม
แล้วก็สำลียัดปากไว้
เห็นไหมเขาเย็บที่ปากกันนะเขาเลาะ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 เอา
นี่นะฮะ อ่า
เออ
เนื้อออก
กลายเป็นซอมบี้กบนะครับ
อันนี้มันติบูเล่เด้
อ้าวถอด
สารบินว้า
แบบ นี่นะครับผม
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยอ๋อ
ไม่เห็นอะไร
นี่ยังไม่ได้เอาไม้ออกเป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับงานไทย
เหมือนเดิมนะครับ
อืม
โอ้สวยมาก
ผมใจสังเกตสักนิดนะครับระหว่างงานไทยกับงานอินโดถ้างานไทยนะครับนี่ตัวเนี้ยมันจะเป็นรูอย่างนี้นะครับ
ตัน
อ่าเนี่ยมาดูเนี่ยทุกคนมาดู
แล้วก็ท่อ แล้วก็ท่อไอเสีย
อืมนี่
ปลายท่อ
ถ้าเป็นงานไทยเนี่ยจะบอกเลยอ่าบางคนอาจจะไม่รู้งานไทยอ่ะโม่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อมันจะมีรู
อืม ใช่แต่ถ้าเป็นงานอินโดตรงนี้มันจะตันหมดเลย
อ๋อ
อ่าดูแค่สังเกตตรงนี้ก็รู้
จะเกลี้ยง
อืม
แล้วก็ปลายท่อเค
ปลายท่อมันจะเป็น
ของอินโดจะเป็นงู
เอ่อ
อ๋อ
จะเป็นทรงงู
เออใช่มันจะเป็นคล้ายๆงู
แต่ของไทยจะเป็นทรงแบบหัวงู
นี่หัวงู ไปทั่วเลย
หัวกิ้งก่าหรือหัวงู
เป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเครื่องเท่าไหร่นะเสียสาร
ร้อยยี่
ไม่ใช่ราคาสี่หมื่นพัน
สี่หมื่นพัน
สี่หมื่นพันโค้งสามหมื่นห้า
อืม
อืมแล้วก็ล้อยางนะครับลุงจัดมา
แล้วก็ล้อยางก็ชุดนี้ก็ประมาณแปดหมื่นกว่า
ชุดนี้เห็นลุงว่าแปดหมื่นกว่าเนาะ
แปดหมื่นกว่า เบาๆนะครับจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บของมันต้องมี ผมก็หมดไปกับคำว่าของมันต้องมีเนี่ยอ่า
กี่แสน
สังเกตว่าเยอะแล้วนะพี่เอ
แต่ไม่อยากพูดเนาะเพราะว่าเมียอยู่ด้วย
อ่ะ
เอานี่เดี๋ยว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 นี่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 
เราจะของไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเราโอ้แถมน้ำมันเครื่อง
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราให้ลุงมาอันนี้
แถมน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับผม
ให้ลงมาดู
อืม
อ่า
ก่อน
เดี๋ยวให้ลุงมาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุงก่อนอืมอืมอืม
ให้มันลุงมาดูก่อน อืมใช่มาเติมน้ำมันคงน้ำมันเครื่อง
ไม่แพง
ก็ นี่นะครับผมเป็น
เกือบเกือบห้าหมื่นแล้วคูโบต้าร้อยห้าไม่ดีกว่า
ชุดนี้ แล้วก็ โครง มุ้ยเล้งบางนานะครับ อ่าวงจะเป็นวง
สามสิบใบสี่
สามสิบใบสี่นะครับผมความกว้างของล้อก็น่าจะพอๆกับ นกนะครับ ส่วนหาง
สามสิบครึ่งใบห้า
ส่วนหางมันจะเขาว่าหางมุ้ยเล้งจะสั้นกว่าของนกหนึ่งสี่หนึ่งหน่อยนึงนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองวัดให้ดูนะผมถามแค่ที่ร้านเขามาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวเรา จะรอตอนประกอบนะครับแกะกล่องใหม่ๆสดๆกันชุดนี้
ก่อนแล้วก็จะเติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำแล้วก็สตาร์ทแล้วก็จะเดินดูนะครับ
ใช่ต้องลอง
ไหนพี่เอลองเดินให้ดูหน่อย อ่าไหนลองวิ่ง
ของดิ เออเนี่ย กิน กินเยอะ บอกแล้วอย่ากินเยอะ
สวยงามมาก
ของใหม่นะครับ
พร้อมกับวงสามสิบใบสี่นะครับตัวนี้นะครับ
ใช่
ขอท่อท่อนี่ไม่ไม่ไม่จัดท่อซิ่งเหรอลุง
เทรนเนอร์
หรือเอาไว้ก่อน
ใส่หลวงพ่อตาเลยไหม
หรือว่าไม่ชอบ
หลวงพ่อตา
โอ้เอาไว้ก่อนนึกว่าจะใส่ท่อหลวงพ่อตะ
ตอนนี้งบประมาณน้อย
เอออ่างบประมาณน้อยนะครับ
งบประมาณน้อย
ใส่ ใส่สบงแล้วทรงพลัง
พร้อมท้าลั่นทุกสำนัก
ท่อหลวงพ่อตะ
หลวงพ่อตะใส่สบงและทรงพลัง
เดี๋ยวผมจะจัดมาใส่ฮิโนต้าอยู่นะครับ
อืม
สั่งไว้แล้วจะเอามาใส่
จุดนี้ก็เครื่องสี่หมื่นพันนะครับโครงสามหมื่นห้า แล้วก็ยะล้อยางเท่าไหร่ลุง
สามพันกว่า
สามพันสาม
สามพัน
สามพันสาม
อืมผมก็จำไม่ได้นะที่วัดไอ้ที่วัดสิบะ
แต่พอ
ที่ร้าน
พอเอาเขาก็บอกว่าสามพัน
อืม
สามพัน
สามพัน
ลดอยู่แล้วแหละแต่กำไรเยอะแล้ว กระแทกรูเลยไหมเนี่ยหรือเดิมๆไปก่อน
แม่ใจร้อน
ใจร้ายใจร้ายจริง
เดี๋ยว
กระแทกเลยเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกระแทกเลยเหรอ
ไม่ยังไม่ยังไม่ต้องขันแน่นนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ไงแค่พวกแท่นน่ะ
ใส่แหวนมันยังเอาแหวนมาให้ก่อน
เราต้องตั้งสายพงสายพานก่อนไง
เอาไม่ใส่แหวนกันเหรอ
ตัวถึงไม่ได้ใส่เนี่ยตัวถึงไม่ได้ใส่ใส่แต่ตัวล่าง
อืม
เออตัวแรกมันตัวเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวจะทำการให้ลุงเขาเติมน้ำมันและเติมหม้อน้ำนะครับเติมน้ำมันเครื่อง
เอ้า เราต้อง ต่อลงไปสุดเนาะพี่เอเนาะว่ามันไม่
อะไรพี่สันเล่นอะไรก็แก๊กก็แก๊กนะ
คนไม่เคยมีนี่แหละ
อืม
อยากได้
ไม่เคยมีอีกแล้ว
อยากได้อยู่นะยันมาน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรองบประมาณ
อืมเดี๋ยวรอสปอนเซอร์ก่อน
ไปพร้อมพี่เอเลยไหมล่ะ
ใช่ไหมพี่เอใช่อันนี้ไหม
ไปไหน
ใช่ใช่
มาไหน
ไม่ไม่ไม่ท่อท่อไอ้เสียที่จริงหันผิดมันต้องหันทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันไปข้างหน้าเหรอ
นี่ เนี่ย
อืมผมว่าไม่ใช่หรอก
อ่ะอ่ะอ่ะเถียงกันเรื่องโทรแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เวลาเราติดไงเราติดอ่ะพอดีเลยเนี่ยเอาขาอย่างเงี้ยไง
อ๋อเข้าพอดี
อืมเนี่ยเราเราติดปั๊บมันจะส่องเบ้าตาคนติดพอดี
เอาไว้ไปทำของเจ้าของก่อนนะ ให้ให้ให้ลุงอยู่กับหลานนั่น
อ่า เวลาเราติดมันจะเข้าเบ้าตาพอดีนะแบบนี้ ผมพูดเล่นนะครับแย่แย่ลงแกเล่นนะครับ
ไม่ได้เดี๋ยว
โอเล่ด้วยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของ หัวของพี่สันหรือของพี่เอฮะ
อืมฮะของของลุง <laughs> อ่ะนี่นะครับผม
โอ้โหสู้พี่เอยกล้อมาเอ้ยคนดูจะหมื่นแล้วเว้ย
อ่า เติมตรงนี้นะครับสำหรับที่เติมน้ำมันเกียร์นะครับเมื่อกี้ผมก็หากันพักนึง <laughs> ก็งงอยู่นะครับพอดีเลยเธออ่าโทรไปถามอ่า ทางโรงงานนะครับก็เขาก็แนะนำมานะครับผมแนะนำ
พี่เอมีมีเอี่ยวอะไรกับโรงงานบ้าง
อืมมีครับมีเยอะ
เป็นอะไรกัน
<laughs> อ่าคนขายสวยครับ
โอ้โห พี่สันยังอดไม่ได้อ่ะ
<laughs> อืม <laughs>
พูด
ก็ทางโรงงานแนะนำให้ใส่น้ำมันเกียร์สองแกลลอนนะครับผม
เบอร์อะไรพี่แนะนำอ่ะร้อยสี่สิบป่ะ
เบอร์อ่าที่เขาถามมาเนี่ยเป็น เอสเออาร์
ร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะครับ
พี แอล เท่าไหร่
ไอ้น้ำมันเกียร์เนี่ยสี่แกลลอนละ สี่จุดห้า ลิตรนะครับตีก็สองแกลลอนเก้าลิตรนะครับผม
อืม
ก็เมื่อกี้
รวด
น้องทิพย์แนะนำมานะครับ
โอ้
โอ้เทใส่มืออีก
โอ้โห
ว่ามือมันเหนียวนะเทใส่มือหน่อย
พามา อาทิตย์หน้าเหรอ
อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับผมของบริษัทมุ้ยเล้งบางนานะครับ
ปิดเลยนะพี่
อืมโอเคปิดเลย ใครจะเป็นคนเจิมสตาร์ท
มันยังไม่ได้เติม
เจ้าของดิ น้ำมันยังไม่ได้เติม
อืมมันยังไม่ได้เติม อืม แหลมจัด
โหหายกันจังอ่ะฝาเออ
นี่นะครับผม ผมไม่เคยเห็นนะครับผมไม่เคยใช้ยันมาเนาะนี่ บอกว่าบ่นว่าฝาหายนะครับโรงงานเลยทำแบบนี้มาให้อืมเป็นไส้กระสือขึ้นมาเลย
หลุด หลุดหลุดแบบนี้เลยนะนี่
หลุดแบบนี้เลยถ้าหายหายนี่ก็กองเลยเออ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 
หายยกกองเลยอ่ะตอนนี้
เพิ่งเห็นเมื่อกี้นะครับ
แต่คนดูรอดูนานแล้วผมเมื่อไหร่จะได้ฟังเสียงทีเนี่ย
เอา ใช่อืมเอาโอเคเดี๋ยวลุงจะทำการ
โอ้เพราะ
ฮะ
เพราะ
ยังไม่ติด เรียกร้องซะลุงตกใจเลย
ตกใจดิเพราะอะไรเพราะอยาก
แม่ อืม
ก็
ได้ไง
พออยากได้
อยากได้
เสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็กำลังจะลองติดนะคะให้ลุงลองติดนะคะ
หนักไหมติดไหวไหม ต้องใส่เกียร์ว่างป่ะ
ใส่เกียร์ว่างแล้วดันไอ้นั่นไว้
ใส่แล้วเนี่ย
ใส่เกียร์ว่างแล้ว
ดันเบรก
อ้าว
อ้าว
หนักใหญ่สมั้ง
ไหวป่ะ
พอแล้วลุง
มันไม่ติดอ่ะ
เอา
ถอดถอดถอดแต่ฐานก่อน
เดี๋ยว
เมื่อกี้ลุงหมุนไม่มีแรงนะครับผมต้องถึงมือพี่สัน อืม โอ้ ไม่ติดเร่งแท้
ยังไม่ได้เร่ง
ไม่เร่งเครื่องอ่ะโอ้ตายเลย
หอบอ่ะ
หอบไม่ใช่เครื่องไม่ใช่เครื่องนะคน
โคนหอบ
อืมเอาใหม่
หืม
อุ้ยออดออดเลยไม่ต้องให้ออดงี้นี่
เออก็ดึงมันดึงมันให้ออสน่ะ
โอ้ ดับ นั่นนะไม่เลย
หอบอ่ะ
เครื่องมันต้องออส
<laughs> ไม่ไม่เร่งเครื่องอ่ะ
ไม่ได้เร่งเครื่อง โอ้ปั๊มเตะดีแท้
เสียงปั๊มดังดีนะครับ
ไล่คืนไปแล้ว
โอ้
อืม
มันไม่อยู่
เออ
มันไม่อยู่
ไม่น่าเชื่อแกะกล่อง
มาลองดูพี่เอกันมั่งนะคะ
ติดฝาคนนะครับอ่า
นี่มันหมุนกลับคืนไปแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เราเอาสายใส่ดีกว่าวะ
เอาใส่ใส่ดีกว่ามันไม่รู้
เนี่ย
ฮะ
สายก็เร่งใส่ไปเถอะ
ขอขอผมลองอีกทีนึง
เดี๋ยวอ่ะขอแก้ตัวอีกทีนึง
ออสแต่แรก
โอ้ยปั๊มไม่ดัง
มันไม่ออสอ่ะ
ไม่ติดโอ้ตายเลยอย่าเอาคลิปลงด้วยคลิปนี้อายเขา
ตายเลย อย่าคลิปลงด้วยอายเขาก๊อกน้ำมันไม่ได้เปิด
ออกน้ำมันไม่ได้เปิดนะครับ
ปะโถ
ไม่มีน้ำมันไปเลี้ยง สตาร์ท
ว่าที่มันดังออสเดี๋ยวมันก็หยุด
โอ้ เออโอ้โห
โอ้โหไม่เปิดก๊อกน้ำมันอ่ะโอ้โห
โอ้ โคตร บ้านนอกเลยอ่ะ
แล้วมาหลอกลุงไม่ให้หมุนลุงก็หมุนทีเดี้ยวเอง
โอ ลองเดินเบาหน่อยเคาะเคาะ หอบป่ะ เดินเบาหน่อย เสียงเพราะป่ะ โอ้ นี่หอบแล้ว
คนน่ะ
เออ
ไหนดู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 พิสันหอบยังไง
หอบหอบเลย
โอ้อันนี้มันหมา
<laughs> แต่ได้นะครับผม
เขาเรียกอะไรหมาหอบแดด
เมื่อกี้นี้
พิสันกลายเป็นหมาไปแล้ว
เออ เมื่อกี้นี้แบบว่าไม่ได้เปิดก๊อกน้ำมันนะครับ
โอ้เสียงยังเพราะเลยนะครับ
อ่า ปั๊บใส่เกียร์หนึ่ง โอ้นี่ครับนี่เกียร์ slow นะครับผม โอ้โหของใหม่นี่มัน แจ่มจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขับเข้าไปเหยียบลูกแตงโมดูนะครับว่ามันจะแตกไหม
เกียร์ถอย
<laughs> อันนี้เกียร์ถอยนะครับผม
โอ้นี่เกียร์ว่าง เกียร์ไม่สุด
อ่า ของใหม่นะครับอะไรมันก็นิ่ม
ชอบเลยนะครับ
อืมสุดยอด พอลองให้เป็นพิธีพอ
อ๋อ
เพราะว่าครับ
ไม่มีปัญหานะแค่ว่ามันเดินได้ก็โอเค
อืมไม่ อ่าเราให้มันดูให้นิ่มๆนะครับ
เช็คมาแล้วแหละ แต่เราก็เป็นพิธีนะเอาเลิก
อ้าวก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้ทดลองเดินให้ดูนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงตาของผมนะครับ ของผมนี่โทรไปถามเขาว่าน่าจะประมาณ
ไปมาที่ว้าวตัว
ต้นอาทิตย์หน้านะครับผม ต้นอาทิตย์หน้าได้ตัวดูตัวของผมแน่นอนจะเอาไปลงย่ำให้ดูด้วยนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ